มันเห็นว่าวิ่งอยู่ในหัวอยู่ว่าจะทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ไม่ผมกลัวหลุด character เท่านั้นนะครับว่า character ผมมันไม่ได้ดุดันซะทีเดียวอะไร
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
เงี้ยก็เลยแบบไม่กล้าพูดอะไรมากอะไรเงี้ยไม่กล้าทำโน่นนี่
<laughs> เพราะอันนั้นแหละจึงทำให้คุณนนท์เห็นว่า ปรับมาเป็นตัวนี้ดู จะได้วางบุคลิกที่แบบลองดูอันนี้
โดนแน่
พี่แท็กซี่มันมาผมเมื่อกี้ไง
ลักษณะสมยอมด้วย
นี่
บอกโดนแน่ หน้าตายิ้มกริ่ม
มาแล้ว
เปิดประตูยังไม่ถูก อยู่มา2-3 เดือน
ซ้อมคิวอีกทีนึงซ้อมคิวอีกทีนึง
แหวงกัดฉันเหรอ เสียง
น่าจะสลับบทกันนะ
หนึ่ง สอง
ลงไปโน้มลง
คืออันนี้คือผมก็ต้องเห็นใช่ไหมครับ
เห็น
เป็นไงล่ะ
นี่คือเล่นยังครับยังใช่ไหมครับ
อย่างนี้ซ้อม จะได้รู้ว่าคิวสุดท้ายจะเป็นยังไง
อ๋อแล้วเธออยู่อย่างนี้เลยครับ
ล่าง
นี่ผมกัดแบบเจไม่ได้ครับ
ไม่มีแล้ว
อย่างละสองที
กัดแบบเฮ้ย
ถ้าเจอยู่ในตำแหน่งที่กัดได้ก็กัด
อย่าเว้ยอะไรเงี้ยนิ้วขาดเลยอะไรเงี้ย
กัดฉันเหรอ
ไง
เอ้ยล่ามมานี่ดิ
พี่อย่าทำอะไรแฟนผม เอาให้แรงกว่านี้
นี่
แทงเป็นอะไรหรือเปล่า
เจ๊ดูหน้ามันสิ
ทำไมมันยังสวยอยู่ล่ะฮะ
เจ๊ เจ๊อย่านะ
โอเคนะลองจบด้วยอันนี้ดูนะทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มนิดเดียวให้มิวสิก
เอามีดกรีดหน้าดีกว่า
อันนี้ชอบเลย
โอ้ยนี่ไม่ไหวแล้ว
อันนี้รู้เรื่องมาก
อันนั้นแหละซาดิสแล้วเนี่ย
อันนี้รู้เรื่องซาดิสเลยนะ
คุณนนท์ครับผมโวยวายได้ไหมครับ
อ๋อเนี่ยกำลังจะให้ลูกโป่งอัด ยัดเข้าไปในปาก
อ๋อ
โอเค
ไว้ก่อนแล้วค่อย
มาลองดูนะลองดูนะกับสถานการณ์แล้วก็ตัวละครนี้นะ
ยัดไปเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวตอนเราออกมามันจะเอายัดปากไว้บงคืน เราที่เปลี่ยนด้วยนะ
ยัดไว้เลยปิดไว้เลย เดี๋ยวเตรียมตัวคือพอก่อนแสดงก็
เอาเลย ยัดไปเลยเหรอคะ
ยัดเอาไว้ใช่ยัดเอาไว้
เอาไงเอาไงดี
นี่คือในบทละครเราพูดคำว่าแก่ได้ใช่ป่ะ
แก่ได้แก่ได้
ได้ใช่ไหมครับ
พูดแกได้ละครนะคะ
แก่ได้
ละคร
แล้วอึ้งครับ
อึง
อึ้งอะ
ไม่
อึงนี่คิดว่าไม่ดีกว่า
อย่า เอาแก่ก็พอ
ลักษณะอึง
หลีกเลี่ยง
โอเคดีกว่า
วะได้ไหมคะ
จริงๆซีนเนี้ยไม่ต้องการคำพูดด้วยซ้ำไป
วะได้ไหมคะ
ไม่ต้องการคำพูดเลยซีนเนี้ย
ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ต้องพูดมากโดนตบแล้ว
อันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยจะว่าอะไรล่ะ
แต่พูดมันบิวอารมณ์ได้
มีแรงพูด
ปล่อยฉัน
นิดหน่อยอ่ะมันนิดหน่อยมันนิดหน่อยเพราะว่า
ดิ้นดิ อยากเห็น
เอายัง
โอเคเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะทีนี้กระโดดเข้าไปอยู่ในโลกของตัวละครพร้อมและ
เงียบไม่ต้องพูดมาก
ดิ้นเดี๋ยวแฟนเจ็บตัวนะ
เมื่อ อันนี้ต้องการเข้าไปมากกว่านี้อีก
ฮะ อยากให้แฟนเจ็บตัวเหรอ
เข้าไปเยอะๆเลย
โดนมัดอยู่ไม่เห็นเหรอ
เข้าเลย เคยต้องมาอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มิวช่วยด้วย
ยัง
โอเค
เอาคู่นึกว่า
ขาไขว้ด้วย
อะไร
ขาไขว้เข้าไปที่เสาด้วย
อร่อยปะ
โอเคเพราะว่าเราต้องสร้างความเชื่อทั้งหมดว่าให้มันเกิดขึ้นกับตัวละครตรงนี้ ว่าจะเป็นยังไงได้บ้าง พร้อมและ
เด็กๆจัดการตามใจชอบเลยแล้วกันนะ
มิวช่วยด้วย
ไม่ได้อยากทำร้ายผู้หญิงหรอกนะ
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ
มิว
แต่ไปโทษแฟนแกก็แล้วกัน
อย่าดิ้นเดี๋ยวแฟน
ทำไมหรอ
หน้าตาก็ดีอยู่หรอก
อย่าทำอะไรฉันนะ
อยากมองหน้าแฟนครั้งสุดท้าย
มิวช่วยเราด้วย
เอาเลย
นิ่ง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 
มันจะได้รู้ว่าไม่จ่ายหนี้มันเป็นยังไงนี่ก็ครั้งที่ 4แล้ว
มองหน้ามันไหม
มิวช่วยพิงด้วย
ไม่ต้องขอโทษนะ
เนี่ยคือคนที่ทำให้แกต้องมาโดนอย่างนี้เข้าใจปะ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนก็แล้วกัน
พอไหม
คิดว่าจะไปไหนได้กลับไปนั่งที่
ทำไมฉันนะ
มานี่
ไปนั่งที่
ช่วยด้วย
อยู่นิ่งๆ
เอามาใกล้ดีกว่าดูหน้า
มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆหน้ากันไหม
มิวช่วยพิงด้วย
รักกันมากใช่ไหมรักกันมาก รักกันมาก
ฉันนั่ง
เฮ้ยอยู่นิ่งๆ
ต้นจับแขนมันไว้
ยุ่งกับฉันนะ
เจ๊ช่วยสั่งสอนหน่อยดิ ผู้หญิงคนนี้มันไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่เลย
แต่งเยอะนักเหรอฮะ แต่งเยอะนักเหรอ
หน้าสวยนักเหรอ
มิวช่วยพิงด้วย
หน้าสวยนักเหรอ
แกทำอะไรหน้าฉัน
คัด โอ้ยเหนื่อยไหมทีนี้ โอเค
นี่มันไม่เกี่ยวกับเรา มันไม่เกี่ยวกับเรา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวเราจะลองสลับตัวดู
โอ้โห
นะสลับตัวดูนะโอเค
เอาละ เอาละ แล้วใช้แค่ชั่วเดิม
เฮ้ยไม่ได้ มานัด
พี่นัท
เจ็บไหมเจ็บไหม
พี่ป๋องเป็นไม่เหมาะกับบท